ก็เริ่ม นะครับ IT Project Management ครั้งที่ 4 นะครับผม ต่อเนื่องจาก ครั้งที่ 1 2 3 ผมได้พูดถึง Overview นะครับผมของทั้ง 12 บทของ IT Project Management ไปแล้ว ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ตัวบทที่ 10 นะครับผมเกี่ยวกับการQuality Management นะครับผม หรือถ้า รู้จักกันโดยทั่วไปก็ประมาณว่า TQM ก็Total Quality Management อะไรพวกนี้นะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เอาบทนี้มาเริ่มก่อนเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราเริ่มบทที่ 1 2 3 ไปตาม step นะครับผมมันจะทำให้ พอหลังๆเนี่ยเราต้องมาเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรพวกนี้เพื่อให้เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับผมแต่ว่าในบทที่ 10 เนี่ยเขาจะสอนว่าเราจะจัดแบ่งหมวดหมู่ยังไงวิธีการทำงานนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ยครับผมก็เลยดึงบทนี้มาเริ่มก่อนแล้วเราค่อยไปไล่บทที่ 1 2 3 4 กันไปนะครับผม <coughs> ทีนี้ตัว Quality Management นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยเราจะ define ให้ชัดตามตัว หนังสือที่เอามาเป็นต้นแบบนะครับผมเขาจะจัดเป็น 3 เรื่องหลักๆ ก็คือว่า Quality Planning Quality Assurance แล้วก็ Quality Control ก็พวกนี้ก็อย่างที่เรารู้มันจะเป็นหลักๆ เป็นหัวใจนะครับผมเป็น 3 เรื่องแต่ว่าเราต้องประยุกต์ใช้ให้เข้ากับแต่ละโปรเจกต์ของเราได้ ทีนี้อยากบอกว่าอย่างหนึ่งคือโดยส่วนมากคนเราจะ ทางด้านวงการ IT เนี่ยมักจะยึดถือมาตรฐานที่ตัวเองได้รับแล้ว อย่างเช่นถ้าได้ ISO หรือได้รับ CMMI อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะแบบพยายามทำโปรเจกต์ของตัวเองให้ตรงตามนั้น แต่ทีนี้ผมจะบอกว่าทำอย่างนั้นเนี่ยก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรแปรผันไปตามโปรเจกต์มากกว่า อย่างเช่นถ้าโปรเจกต์เล็กเนี่ยเราเอาไปทำตามISO หรือ CMMI โปรเจกต์ที่ไม่ต้องใช้เอกสารเราไปทำตาม ISO หรือ CMMI เนี่ยก็จะทำให้เราเสียเวลาได้นะครับผมก็ลองชั่งใจดูให้ดีนะครับผมแต่อันนี้ผมแชร์ประสบการณ์ของผมไป ถ้าเพื่อนๆจะเห็นต่างไม่เป็นไร เพราะว่า ความรู้ของทุกคนอาจจะไม่เท่ากัน แล้วก็ของท่านอาจจะดีกว่าของผมอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ตัวแรกก็ตรงตัว Quality Planning ก็คือทำแผนที่มี คุณภาพนะครับผมก็คือ ไม่ใช่ทำสั่วๆทำแล้วเปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมแล้วก็ตัว ประกันคุณภาพนะครับผมระดับที่ 2 ว่าทำยังไงให้ เราสามารถจัดการ scope ต่างๆ ได้ให้มันอยู่ในวิถีที่มัน ดูแล้วไม่หละหลวมอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็นตัว control คือควบคุมในสิ่งต่างๆ ที่เราได้ทำมาแล้ว 2 ตัวนะครับผมทีนี้ TQM หรือProject Quality Management PQM TQM เนี่ยคล้ายๆกันพูดรวมๆด้วยกันได้นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยในองค์การ IT เนี่ยเขาจะใช้อยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับผมก็คือตัว CMMI ISO ตัวนี้ใช้แล้วแต่ ว่าเกี่ยวกับอะไรถ้าเป็นเกี่ยวกับsecurity ก็ใช้พวก 27000 อะไรพวกนี้ครับผมถ้าเป็นของทางซอฟต์แวร์โดยทั่วไปก็จะเป็น 29110 ถ้าเป็นพวก Lean พวก Six Sigma อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปอธิบายภายหลังว่าแต่ละตัวมันต่างกันยังไง ทีนี้ผมจะเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งเรียกว่าสัพพุริสธรรม 7 นะครับผมจริงๆ คือค้นเจอในพระไตรปิฎกเป็นตัวที่จัดการเรื่องQuality Control เนี่ยที่ยอดเยี่ยมมากตัวหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่มีใครนำมาใช้คือถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอยากจะนำตัวนี้มาเป็นอีกบทหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้ให้รู้ว่าเรามีของดีอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผมแล้วเข้าใจง่ายง่ายกว่า 3-4 ตัวนี้มากๆเลย ไม่รู้ว่ามัน อาจจะเป็นเพราะ สร้างมาโดยคนเอเชียนะครับผมคือพระพุทธเจ้าก็เลยทำให้ มันเข้าได้ กับทางฝั่งเรามากกว่านะครับผม ทีนี้ ตัว นะครับQuality Management เนี่ยหลักๆของเขาเนี่ย จาก 3 ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับผมจับหลักง่ายๆเลยเนี่ยเขาจะเรียกว่าV&V ก็คือตัว verification กับ validation นะครับผมทำ2ตัวนี้ให้ได้เนี่ย มันจะ แปรผันไปเป็น มาตรฐานตัวอื่นได้นะครับผมหลักๆคือว่า 2ตัวเนี้ยคนส่วนใหญ่จะงงว่าแล้วมันต่างกันยังไงคำว่า verification หรือ verify เนี่ยกับ validate เนี่ย <coughs> ถ้าเราดู จริงๆมันก็เหมือนการตรวจสอบเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าไปค้นในดิกบางตัวเนี่ยมันจะเป็น synonym กันได้เลยบางทีนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า verification เนี่ยอยากให้ใช้เป็นภาษาไทยเป็นว่าการสอบทานมากกว่า <coughs> ตรงนี้เราจะใช้กับอะไรที่ยังไม่ตายตัวอย่างเช่น requirement ของ user นะครับผมเขียนมาเป็น paragraph เนี่ยเราต้องมาตีความ ต้องมาuser บอกว่าต้องการ ให้สามารถบันทึกยอดขายได้บันทึกต้นทุนได้อะไรพวกนี้นะครับผมเราก็ต้องมาตีความอีกว่าไอ้คำว่าได้ของเขาเนี่ยบันทึกยอดขายเนี่ยได้ถึงขนาดไหนนะครับผมจำนวนการขายไหมเวลาการขายไหมอะไรพวกนี้จะเขาเรียกว่าเป็น verification เป็นการสอบทานนะครับผมเราจะจับหลักง่ายๆคือว่าอะไรที่ยังไม่ตายตัวเนี่ยแปรผันไปได้ต้องคิดต่อนู่นต่อนี่ต่อเงี้ยเราใช้คำว่า verification ก็คือเอ๊ะถูกหมดหรือยังคำที่คุณตีความมาเนี่ยถูกไหมต้องตีความอันเนี้ยแต่ส่วนถ้า validation เนี่ยมันหมายเป็นถึงการทดสอบอย่างเช่นเราบอกว่าฟังก์ชันที่1นะครับเป็นเกี่ยวกับการใส่อายุ ของ <coughs> คนที่มาซื้อรถเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่อายุเกิน 18 ปีขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้คือมาตรฐานเป๊ะๆเราจะใช้ ตรงนี้เป็น validation นะผมเป็นการ validate ครับผม <coughs> ต่อมาเนี่ย ผมจะมา ให้ความหมายหลักๆนะครับผมของตัว TQM ที่ยกมา 5 ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าอะไรเหมาะสมกับยังไงตัว CMMI ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับผมคือ เหมาะกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ องค์กรใหญ่ๆ พวกนี้ implement ค่อนข้างยากต้องเสียเงินเสียทองค่อนข้างเยอะก็เป็นลู่ทางในการหาเงินของพวกผู้เชี่ยวชาญเขาเหมือนกันนะผมจริงๆ เอามาพูดแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่กว่าจะได้มานู่นนี่เขาทำให้ดูยากครับผมเพื่อของอะไรยากๆแล้วดูมีคุณค่าก็ประมาณนั้นนะครับตัว ISO ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็ง่ายขึ้นมาหน่อย มีการสนับสนุนของภาครัฐเยอะของ เพราะว่าเป็นของที่คนไทยเนี่ยร่วมคิดด้วย ก็ จะเข้ากันได้กับพวก SME Software SME ก็คือขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับผมตัว Lean เนี่ย <coughs> ส่วนมากจะเป็นการทำกันเองในองค์กร ไม่ค่อยมี pattern 2ตัวแรกเนี่ยจะมี pattern แล้วมีแพลตฟอร์มที่ ค่อนข้างตรงตัวมีโฟลเดอร์ที่สร้างแล้วเราสามารถเอาข้อมูลไปเก็บต่างๆได้นะครับผม ตัว Lean เนี่ยจะเป็นลักษณะของคล้ายๆเป็นแนวคิด เราต้องมา implement ในภายหลังทำให้ ช่วงเวลาแต่ละตัวเนี่ยลดไขมัน ลดสิ่งต่างๆ ที่มันไม่จำเป็นลงนะครับ เช่น เวลางานในการพัฒนาเนี่ยจาก SA ไป Developer เนี่ยมันเสียเวลาตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะค่อยๆเจาะทีละตัวกันตัว Six Sigma เนี่ยจะอาศัยความเป็นภาวะผู้นำเนี่ย จริงๆมันเป็นองค์กรมาจากพวก Motorola อะไรเป็นองค์กรใหญ่นะครับผมพวกคนคิด Six Sigma แต่กลับดูแล้วจริงๆเนี่ยเหมาะกับองค์กรบ้านเราในส่วนหนึ่งพวกที่เป็นแบบ ค่อนข้างจะเป็นเติบโตมาจากครอบครัวเนี่ยใช้เจ้าของตัดสินใจอย่างเดียวเนี่ยตัว Six Sigma เนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยและนำมา implement ได้ตัวอื่นเนี่ยเละหมดครับผมถ้ามาใช้องค์กรบ้านเราที่ ผู้นำเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าบางทีมันจะขัดใจเขาอะแล้วเขาไม่ค่อย ยอมรับเท่าไหร่ เราจะมาใช้ตัว Six Sigma เนี่ยในการ implement นะครับผม ตัวสุดท้ายไปเป็นตัวสัปปุริสธรรม7นะครับผม ตัวนี้เนี่ยคนจะไม่ค่อยคุ้นเคยกัน เพราะเป็นตัวที่ผมดึงออกมาจากพระไตรปิฎกนะครับผม ก็จะเป็นการ องค์กรนะครับผมหรือโปรเจกต์เนี่ยที่ต้องใช้ ความร่วมมือและการตระหนักรู้ร่วมกันนะครับผม ก็ คราวนี้เนี่ยตัวเราก็จะมาเจาะลึกทีละตัวตัว CMMI เนี่ยคงแตะลึกไม่ได้เยอะเพราะว่าเขา จะ มีรายละเอียดเยอะ คนที่จะแตะเรื่องนี้ได้ก็ต้องเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ก็ ครั้งหน้าเรามาต่อทีละตัว CMMI อาจจะนิดหน่อย แต่ว่าจะไปเจาะลึกๆเลยเนี่ยก็คือตัว ISO 29110 นะครับผม เพราะว่าจะทำให้เรา implement ได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผม ส่วนที่ผม ภูมิใจนำเสนอเลยคือตัวสัปปุริสธรรมเนี่ยอาจจะเป็นครั้งท้ายๆอาจจะรบกวนเวลาเพื่อนๆสักหนึ่งคลิปนะครับผม โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันกับ CMMI เบื้องคร่าวๆ แล้วก็ ISO แบบยาวๆหน่อยอาจจะสัก 2-3 คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ